สวัสดีครับ ผมเดียวจาก Film Camera Addict นะครับ ก็วันนี้จะมา รีวิวเจ้า Ricoh ตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ผมเนี่ยแอบเล็งมานานแล้วนะครับ ก็คือ Ricoh Myport zoom mini P นะครับ ผมเห็นที่เขารีวิวกันก็คือแบบเลนส์แม่งดีมากตัวนี้นะแล้วก็ภาพที่เห็นก็คือแบบ สวยอะคมกริบเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพตัวอย่างจากท้ายคลิปนะฮะก็ตัวมันเริ่มวิธีการใช้กันก่อนนะฮะตัวนี้นะครับก็ ฐานที่ใช้นะครับผมก็ใช้ฐาน นี่นะครับ CR 123A 1ก้อนอุ้ย <laughs> โอ้ยฐานตกนะครับ โอเคเอาก้อนนี้ก่อนแล้วกันมีก้อนนะครับโทษที CR 123A นะครับผมก็หาซื้อได้ตามเซเว่นนะบางสาขาจะมีขายหรือหาไม่ได้ก็หาตาม Shopee ร้านกล้องพวกนี้มีหมดนะครับผมก้อนนี้นะใส่เข้าไป นะครับผม ใส่ไว้อย่างนี้นะครับผม โอเคนะครับมาด้วยเลนส์ระยะ38มิลนะครับผม ซูมได้60มิลนะครับมีระบบ macro นะก็สามารถ macro คือสามารถถ่ายได้ใกล้ก็เป็น ซูม macro นะครับผมโอเคนะฮะ วิธีการใช้งานตัวนี้จะเฟี้ยวมากสวิตช์เปิดคือเปิดช่องมองพร้อมกับเปิดสวิตช์เลยเปิดปุ๊บ นี่เลนส์จะออกมาอย่างนี้นะครับผม นะฮะแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับในช่องมองเนี่ยเขาจะมี เห็นไหมเห็นตรง จุด mark ตรงกลางตรงนั้นนะครับเราส่องเข้าตานะครับ mark ตรงกลางนะก็จะเป็นแบบ mark เข้าไปตรงกลางนี้ นะครับผมโอเคเนาะนะครับก็ตรงกลางเนี่ยจ่อตรงวัตถุที่เราอยากให้ชัดนะครับจับปุ๊บจากองค์ประกอบไฟขึ้นเขียวๆถ้าไฟแดงขึ้นด้วยแสดงว่า แฟลชติดนะครับเนี่ยแตะปุ๊บมันขึ้นอย่างนี้จากองค์ประกอบกดท้าย นะครับผม นะครับโอเคไหมนี่ไฟแดงๆคือชาร์จแฟลชอยู่นะครับผม นะครับ ผมจะลองใส่ฟิล์มให้ดูนะครับวิธีการใส่ฟิล์มนะครับก็เปิดตัวนี้ออกมานะครับตรงนี้จะมี2ตัวไหมตัวนี้คำว่าล็อกนะครับถ้าเกิดตรงนี้อยู่ที่คำว่าล็อกนะครับนี่คำว่าล็อกตรงนี้มันจะกดเปิดลงไม่ได้บางคนตกใจเฮ้ยทำไมมันกดเปิดไม่ได้นะครับแล้วไปฝืนมันจะหักนะให้ดูตรงนี้เลยนะครับมีคำว่าล็อกให้เราดันมาอย่างนี้นะครับผม ดันตรงนี้เพื่อเวลาแบบกลัวเด็กเปิดเล่นประมาณแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เองไม่จำเป็นต้องดันก็ได้นะครับก็ไม่มีผลอะไรแค่เอาไว้สำหรับกันแบบ เด็กเปิดเล่นนะแล้วก็เปิดนี้ขึ้นมานะครับเปิดนี้ปุ๊บด้านหลังอย่างนี้ออกมานะครับออกมาอย่างนี้ปุ๊บนะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับใช้ฟิล์ม135ทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีกล้องตัวไหนนะครับที่ในช่องใส่ฟิล์มมีเหล็กๆยื่นอย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นระบบ Auto DX Code นะครับ กล้องจะตั้ง ISO ตามฟิล์มให้เลยอัตโนมัตินะครับใส่เข้าไปอย่างนี้ ปุ๊บนะครับแล้วก็พาดไปอย่างนี้ครับผมพาดไปอย่างนี้นะครับผมแล้วกดให้ตรงนี้ลงน้ำเตยไหมตรงนี้ลงน้ำเตยนะครับปิดฝาหลัง เสียงกรอฟิล์มเข้านะครับ ถ้าถูกต้องจะขึ้นเลข1แบบนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็เปิดกล้องออกปุ๊บนะครับผม นี่นะครับกด จัดองค์ประกอบเห็นไหมไฟขึ้นจัดองค์ประกอบกดถ่ายนะครับผม นะครับผมโอเคถ้าเราอยากถ่ายพาโนรามาให้เรากดตรงนี้ขึ้นมาเป็น on เหลืองๆจะขึ้นมาถ้าเหลืองๆขึ้นมาอย่างเงี้ยจะเป็นการถ่ายแบบโหมดพาโนรามานะครับแล้วก็ self timer นะ กด self timer ไปเนี่ยกล้องมันจะขึ้น ไฟแดงขึ้นมาเป็นจุดขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ติดประมาณ10วินะครับแล้วก็จะกระพริบนะครับเนี่ยกระพริบแล้วนะฮะ เป็นการตั้งเวลาถ่ายรูปเหมือนกับว่า อยากถ่ายคู่กับเพื่อนเงี้ยถ่ายครอบครัวกดตั้งปุ๊บแล้วก็ไปเข้าเฟรมประมาณนั้นนะครับผมโหมดมีอะไรบ้างนะโหมดแรกก็คือเป็นโหมดตาแดงนะครับก็คือเวลาถ่ายเนี่ย ถ่าย portrait คนกลางคืนเนี่ยนะครับ ลูกตาเนี่ยจะไม่มีสีแดงนะครับผมเป็นโหมดที่สำคัญนะเอาไว้สำหรับถ่ายคนนะครับผมกดโหมดไป นะครับโหมดไปคือโหมดไม่ใช้แฟลชนะครับผม นะก็กดถ่ายปุ๊บไฟเขียวขึ้นอย่างเดียวนะไฟแฟลชจะไม่ขึ้นนะกดถ่าย เห็นไหมครับชัตเตอร์เปิดนะครับผมโอเคเนาะโหมดใช้ไม่ใช้แฟลช อันนี้โหมดบังคับให้ใช้แฟลชตลอดเวลานะครับผมอันนี้เป็นโหมดสำหรับถ่ายบุคคลตอนกลางคืนเห็นไหม โหมดถ่ายบุคคลตอนกลางคืนนะครับผมกดอีกทีนึงนะครับเป็นโหมดถ่ายรัว กดถ่ายหนึ่งทีนะครับผมปุ๊บกดถ่าย นะครับชาร์จแฟลชเสร็จมันจะถ่ายต่ออัตโนมัติกดถ่ายครั้งเดียวนะครับ เห็นไหมครับจะถ่ายต่ออัตโนมัตินะครับแล้วก็โหมดไปเป็นโหมดทีวีโหมดทีวีเอาไว้จะถ่ายพวกหน้าจอคอมพิวเตอร์ถ่ายพวกหน้าจอทีวีในสมัยก่อนซึ่งคนสมัยก่อนเนี่ย เขาอยากจะถ่ายแบบภาพอะไรต่างๆผ่านทีวีอย่างเงี้ยนะครับใช้โหมดเนี่ย มันจะ speed มันจะต่ำทำให้ภาพไม่แบบไม่ขึ้นเป็นขาดในช่อง เขาเรียกว่าอะไรในช่องในภาพไม่ขึ้นเป็นเส้นประมาณนั้นนะครับผมแต่ส่วนใหญ่โหมดนี้ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วหลักๆเราจะใช้โหมดธรรมดานี่คือโหมด auto นะครับถ้าแสงเยอะ แฟลชจะไม่ออกถ้าแสงน้อยแฟลชจะออกอัตโนมัตินะครับแล้วก็สามารถปรับบังคับปิดแฟลชได้ ประมาณนี้นะครับผมโอเคแล้วนี่ก็ซูมเข้าซูมออกนะเป็นรูปต้นไม้เล็กกับต้นไม้ใหญ่ไหมต้นไม้ใหญ่คือซูมเข้านะครับก็เขียนว่า tele macro อย่างนี้นะซูมออกก็กดเข้ามาอย่างนี้นะครับนี่ปกติเลนส์ระยะ30ซูมได้60มิลนะครับผมประมาณนี้เนาะนะครับแล้วก็ปิดกล้องได้อย่างนี้นะครับผม นะครับแล้วเดี๋ยวก็ให้ดูนะครับวิธีการกรอฟิล์มกลับนะครับ คือผมจะชอบแนะนำเสมอนะครับว่าเวลาใช้กล้อง compact เนี่ยนะครับ สมมติเราถ่ายเนี่ยใช่ไหมเราถ่ายอันนี้มันขึ้นมา6รูปแล้วใช่ไหมครับสมมุติว่าฟิล์มที่ผมใส่เนี่ยมันมี36รูปพอผมถ่ายปุ๊บเนี่ยพอมันขึ้นเลข36ใช่ไหมครับ แทนที่เราจะกดถ่ายจนมันหมดม้วนแล้วมันกรอกลับโดยอัตโนมัตินะครับผมแนะนำนะจริงๆจะใช้วิธีการนั้นก็ได้ก็คือถ่ายมันหมดม้วนนะครับแต่ผมจะแนะนำว่าให้เรากรอกลับก่อนนะครับพอมันขึ้นรูปที่36เนี่ยให้เรากรอกลับก่อนเลยโดยการกดปุ่มข้างล่างนี้นะครับผม นะครับเพื่ออะไรไหมครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ แกนฟิล์มมันเสียนะครับผมถนอมแกนฟิล์มนั่นเองนะครับแต่จริงจะถ่ายปกติก็ได้ให้หมดม้วนแล้วก็กลับอัตโนมัติก็ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ผมจะเป็นคนที่ชอบจะว่าถ่ายจนเหลือรูปสุดท้ายแล้วผมจะยอมเสียรูปท้ายเป็นรูปหนึ่งเพื่อถนอมกล้องไว้นะครับเนี่ยพอมันกรอกลับเสร็จใช่ไหมครับเราก็เปิด ฝาหลังขึ้นมานะครับผมแล้วก็เอาฟิล์มไปส่งร้านล้างได้เลยนะครับโอเคใช้งานง่ายๆแค่นี้เองนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูสเปคของเจ้ากล้องตัวนี้ แล้วก็ภาพตัวอย่างจากกล้องตัวนี้กันนะครับ ว่าสวยขนาดไหนนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้ภาพดีขนาดอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับผมแล้วตัวนี้ก็ตัวเล็กน้ำหนักเบาๆนะครับน่าใช้มากๆตัวนึงเลย ขอบคุณนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสเปคของเจ้านะครับ My Ricoh เนี่ย Ricoh Myport ตัวนี้นะฮะ zoom mini P เนี่ยนะครับสเปคก็เป็นไงบ้างเขาบอกว่าเป็นนะครับ Full Automatic 35 มิลไหม Auto Focus Lens นะครับ เป็นเลนส์ซูมนะ เลนส์มาด้วยระยะ 38 มิลนะครับ f 4.5 นะครับซูมได้ 60 มิลนะครับที่ f 9.6 นะฮะมีเลนส์เนี่ย 5 element ใน 5 กรุ๊ปนะครับผม แล้วก็โฟกัสเนี่ย auto focus นะครับ with free focus ก็คือการแตะครึ่งหนึ่งเพื่อล็อกโฟกัสก่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็ในระยะปกติเนี่ยนะครับผมระยะ tele นะครับ at telephoto ก็คือ tele ก็คือระยะซูมที่ไกลที่สุดนะครับผม ตรงนั้นเนี่ยนะฮะเรานะครับจะโฟกัสได้ใกล้ที่สุดก็คือ 0.6 เมตรเลยนะครับ ถึง infinity นะ หมายความว่าถ้าเราซูมสุดอะนะครับ จะใกล้สุด 0.6 แต่ถ้าเกิดว่าเป็น wide angle ก็คือระยะที่เราถ่ายที่ระยะ 38 เลยนะครับ ก็จะซูมได้ 0.8 เมตร ก็ประมาณหนึ่งช่วงแขนประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็มี self timer นะครับ 10 วินะ ชัตเตอร์ก็ตั้งแต่ 1 ต่อ 4 ถึง 1 ต่อ 300 นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรถ่านที่ใช้นะครับ ก็ aperture ต่างๆ โอเคนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร film speed นะ ตั้งแต่ 64 ISO 64 ถึง 3,200 ก็ครอบคลุมอยู่แล้วนะครับ เป็น DX close non DX close ก็คือสมมติว่าถ้าเกิดเราใส่ฟิล์มที่ไม่มี DX close เนี่ย กล้องเขาจะคิดว่า ISO 100 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเอาฟิล์มที่แบบฟิล์มแปลงหรือฟิล์มอะไรมาที่แบบมันไม่มีกักไม่มี DX close ก็จะที่ 100 นั่นเองนะครับผม แล้วก็โอเค แบตนะแบตเตอรี่ก็คือ CR 1 2 3 A นะ 3 โวลต์นะครับ น้ำหนักเนี่ย 2.9 ไอ้2,230 กรัมนั่นเองนะครับไม่มีแบตเตอรี่นะ ไม่รวมแบตเตอรี่ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณ2ขีดกว่าๆโอเค เดี๋ยวไปดูรูปตัวอย่างกันดีกว่านะครับ ว่าภาพจากกล้องนี้ภาพเป็นยังไงกันบ้างอันดับแรกให้ดูตัวนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ให้ดูที่เขาลงไว้ไหมครับเนี่ย My Ricoh Myport โทษทีนะครับ zoom mini P นะตอนนี้ฟิล์มฟูจิ100นะครับผมดูให้ภาพคมนะ ผมว่าผมเป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ผมว่ารู้สึกว่าเป็นกล้อง compact เลนส์ซูมที่ภาพออกมาได้ค่อนข้างทำได้ค่อนข้างดีมากๆ ดูเนี่ยเห็นผมหน้ามาน้องไหมครับ แบบเป็นริ้วสวยเลยนะครับ ดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยค่อนข้างคมและ skin tone ทำดีมากนะครับผมสังเกตว่าตัวเนี้ย skin tone ทำค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วหลังเนี่ยละลายอ่อนๆด้วยเห็นไหมครับนะครับผมโอเคในนี้อีกอันหนึ่งนะครับที่ใช้ Kodak Ultramax 400 นะครับผมนี่นะครับผมก็ทำมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ดู skin tone ผิวนะดูความคมของเขาผมว่าเป็น compact ตรงที่เลนส์ค่อนข้างคมเลยนะครับ ดูเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างแบบผมประทับใจนะผมชอบเป็นตัวนึงที่ผมว่าเนี่ยดูดิครับการเก็บไฮไลท์กับ shadow ค่อนข้างดีวัดแสงโอเคเลยนะครับ ดูเลยครับ เขาเรียกว่าผิวเผลเนี่ยต่างๆโอเคเลยนะครับ เป็นกล้องหนึ่งที่น่าใช้ดูดิเนี่ยสวยๆนั่นเลยไหมครับเนี่ยแสงมันเข้าแบบถ่ายคนถ่ายเก่งด้วยนะครับต้องบอกอย่างนี้ด้วยแล้วก็กล้องเนี่ยสังเกตไหมเนี่ย คมกริบเลยแต่หลังตรงเนี้ยละลายนะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะผมว่าใน Ricoh นะครับที่น่าเอามาเล่นนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยดูดิครับถ่ายมานี่เปิดแฟลชนะแต่แฟลชก็ค่อนข้างออกมาทำได้ดีเลยนะครับนุ่มเลยนะครับผม นะครับ นี่นะครับก็มีแบบนี่ถ่ายเป็นพาโนรามานะครับ เนี่ยก็โอเคเลยนะครับก็ถือว่า ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่ถ่าย portrait ได้ skin tone ผิวสวยมากอันนี้นะครับก็ใช้ Color Plus 200 นะครับถ่ายที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับผม ดู รายละเอียดนะครับดูรายละเอียดน้ำดูดอกเนี่ยครบเลยนะครับเขาค่อนข้างถ่ายมาคนที่ถ่ายค่อนข้างเก่งด้วยนะครับผมสังเกตว่าถ่ายวิวได้เก่งมากดูนะครับ เลนส์แบบคมมากๆด้วยนะครับผมแล้วก็เนี่ยดูนะครับความคมต่างๆรายละเอียดเนี่ยครบเลยนะครับผมว่าตัวหนึ่งถ้าเกิดอยากได้ตัวหนึ่งเป็นตัวหนึ่งนอกกระแสเลยนะที่ผมว่าภาพออกมาค่อนข้างดีนี่เหมือนกันครับที่นี่สวิตเซอร์แลนด์เหมือนกันนะครับใช้เขาเรียกว่า200เหมือนกันนะครับ ดูภาพนะครับมิติต่างๆเนี่ย ดูดิครับเนี่ยถ้าเอามาดีมากเลยนะครับ ถ่ายค่อนข้างโอ้โหตัวนี้แบบ pop up มากผมชอบรูปนี้นะครับเนี่ยเด็กแล้วก็คนเดินเนี่ย pop up มากๆเลยนะครับ เนี่ย นะครับแต่ย้อนแสงเนี่ยโอเคอาจจะเก็บไฮไลท์ได้ไม่ดีย้อนแสงเพราะว่าพวกนี้มัน multi-coat อาจจะไม่ได้ดีมากเขาเรียกว่าไม่ได้แบบเทพมากเหมือนกับแบบพวกกล้องที่ตัว 20,000 ตัวหลักพันเองอะแต่ถามว่า ถ้าถ่ายตามแสงได้ขนาดเนี้ยเนี่ยขนาดเนี้ยย้อนแสงอันนี้ย้อนแสงจะไม่ได้ย้อนจังๆเนี่ยทำได้ขนาดนี้ผมว่าแบบคุ้มมากๆแล้วก็ทำได้ดีมากๆแล้วนะครับ อันนี้ดูอันนี้ก็ที่ ปารีสนะครับผม Color Plus เหมือนกัน200นะครับ ให้ดูนะว่าถ่ายมาเนี่ยนะเนี่ยคนถ่ายเก่งด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยการเก็บเงารายละเอียดค่อนข้างออกมาทำได้ค่อนข้างดีเลย เนี่ยนะครับผมชอบนะคนนี้ก็ถ่ายสวยมากผมชอบนะครับ เนี่ยนะครับผมเนี่ยออกมาแบบไหม เงากับไฮไลท์เนี่ยค่อนข้างทำได้ออกมาดีเลยถ้าถ่ายตามแสงเนี่ยนะครับออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลย นะครับผมเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ เป็นพันลูฟ นะครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สวยนะโอเคไหมว่ารูปเนี้ยคนเดินฝั่งนี้เดินเข้าแสงปิดไฮไลท์เนี่ยทำบอกว่าค่อนข้างโอเคเลย นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับคนกำลังแบบ เต้นนะแล้วก็แบบ อัลบั้มนี้แบบดีมากนะครับดูเนี่ยรูปนี้สวยมากนะครับแบบหยุดนกได้เลยมาถ่ายนกปุ๊บแล้วก็นะครับ ถ่ายหอไอเฟลมีนกบินผ่านอย่างเงี้ยนะครับ ครับเนี่ยสวยมีรูปที่สวยนั่นเลยนะครับ เดี๋ยวรูปนี้ผมก็ชอบนะแบบยิงตีบนะเขาวางองค์ประกอบดีมากยิงตีบไปปุ๊บแล้วจุดเนี้ยทำให้ตรงนี้เด่นทำให้หอไอเฟลตรงที่เขาอยากให้เด่นเนี่ยมันเด่น ตรงนี้เป็นตีบขึ้นมาแล้วยิงมาโหแบบรูปนี้สุดว่ะรูปนี้ผมชอบมากสวยกด ให้หัวใจเขาหน่อยนะครับนี่รูปนี้ชอบนะครับผมสวยมากรูปนี้ องค์ประกอบครบมากๆดูเนี่ยเป็นกล้องหนึ่งที่ตัวเล็กใครอยากได้กล้องตัวเล็กๆแล้วไปพกพาไปถ่ายง่ายๆตัวเนี้ยผมแนะนำเลย คุ้มมากๆนะครับผม นะครับ ตัวนี้คือว่าแบบเนี่ยดูดิอัลบั้มเนี่ยของอัลบั้มแบบถ่ายสวยมากผมชอบดูดิ เนี่ยดูไม่เบื่อเลยนะครับเนี่ยเป็นการถ่ายที่แบบ กลับมาภาพแรกแล้วนะครับผมโอเค อันนี้อีกอันหนึ่งครับก็ใช้ Kodak Go นะครับ ISO 200 ถ่ายเมื่อประมาณ3 กุมภาพันธ์นะครับให้ดูนี่ ผิว skin tone ว่าผมว่า Ricoh นี่เป็นกล้องที่คมแล้วก็ทำ skin tone ได้สวยอย่างเงี้ยเรียกว่าภาพเบลอเบลอไม่ใช่จากกล้องโฟกัสไม่ดีแต่คือเกิดจากการที่เขาปิดแฟลชแล้วถ่ายที่แสงน้อยมันทำให้ชัตเตอร์ต่ำนะครับมันเลยทำให้ภาพค่อนข้างสั่นอย่างเงี้ยเปิดแฟลชไหมแล้วแฟลชค่อนข้างเบาเบาสวยไหม ไม่ตีหน้าวอกนี่ก็น่าจะเปิดแฟลชนะผมคิดว่านะครับ เนี่ยนะครับอันนี้กลางแจ้งไม่เปิดแฟลชนะเนี่ยนะครับ นี่นะครับก็ค่อนข้างออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ นี่อันนี้ก็นะครับใช้อะไร Lomo 100นะครับ29 กุมภาพันธ์นะครับ นี่นะครับแต่ Lomo เนี่ยสีมันจะเวียงๆแหละฟิล์มของ Lomo เป็นธรรมดาที่สีมันจะไม่ค่อยตรงจะเวียงๆมันจะแบบแปลกๆตาหน่อยนี่ถ่ายนางแบบชื่อออกแบบนะครับผมนี่ก็ค่อนข้างโอเคเลยคมความคมไม่ต้องพูดถึงแล้วแต่ผมชอบนะครับเนี่ยเวลาใช้ฟิล์ม ISO ต่ำๆแล้วยิงแฟลชแรงๆนะครับ ภาพมันจะเป็นออกแบบแนวแบบวินเทจหน่อยนะนึกออกไหมแต่ภาพอย่างเงี้ยคือเอาเขาวินเทจเลยเพราะว่าถ้าใช้ดิจิตอลถ่ายภาพมาแนวเนี้ยถ่ายยากมากแต่ฟิล์มออกมาง่ายมากๆเลยเห็นไหมเนี่ย มีความวินเทจสูงมากๆประมาณนี้เนาะนะครับก็ ยังไงนะครับผมก็ฝากนะครับ เพจไว้หน่อยแล้วกันนะครับเพจผมก็คือเพจนี่นะครับ Film Camera Addict นะครับผม นี่นะครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามได้แล้วติดตามอยากได้กล้องตัวไหนดีหรือว่าสอบถามรายละเอียดอะไรก็สามารถสอบถามผมได้ที่เพจ Film Camera Addict นะครับหรือว่าผมมี Instagram ด้วยนะครับ Instagram ก็ Instagram ของผมนะครับมี2อันนะมีส่วนตัวก็คือนี่ครับ ทอนีนกอยู่นี่อันนี้คือ Instagram ของส่วนตัวผมนะครับอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็น Instagram ของร้านผมเองนะครับของ ก็คือ Instagram Camera Addict นะครับนี่ ก็มีผู้ติดตามประมาณ 1,700 คนนะยังไม่เยอะมากนะครับก็ฝากกด ไลค์กดติดตามกด follow ได้นะครับถ้าจะมีกล้องที่ผมลงไว้อย่างเงี้ย ผมลงไปแต่เนี้ยคือมีคนรับไปแล้วนะมีคนขายไปแล้วนี่คือเป็นกล้องที่ร้านผมเองเนี่ยตัวเนี้ยตัวเดียวกันกับตัวที่ผมให้ดูตะกี้ไหมครับก็ นะครับประมาณนี้เนาะนี่ก็ Canon Boy 3 อย่างนี้นะครับก็จะมีตัวเนี้ยผมก็จะลงรายละเอียดไว้ในครบแล้วก็จะมีพวกรีวิวที่ลูกค้าผมเอาไปถ่ายมาอย่างนี้ครับสามารถติดตามได้ในเพจ IG ผมนะครับผมนี่อย่างนี้ลูกค้าเขาก็ไปถ่าย ใบเฟิร์นน่าจะเป็นดารานะครับเนี่ยใช้ Ricoh เหมือนกันจะเป็นตัว FF9S ไปถ่ายมานะเป็นตัวหนึ่งที่ดีนะครับอันนี้ก็ รีวิวจากลูกค้ามาเหมือนกันนะเนี่ยก็จะมีแบบเพจผมก็มีร้านมีกล้องลงเรื่อยๆนะครับผมเข้ามาเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามกด ทั้ง Instagram แล้วก็ทั้งหน้าเพจผมด้วยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับ